คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งกันค่ะนะคะ ใครที่กำลังมองหาอยู่ คันนี้นะคะเป็นโฉม Minor Change นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง หกแสน บาทเลยทีเดียวค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมกับคันนี้สีขาวนะคะ ติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันอีกแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถครอบครัวมือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คุณจะได้ไม่พลาดรถครอบครัวสวยๆ ที่น้ำหนึ่งจะนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้ค่ะน้ำหนึ่งพาทุกๆท่านนะคะ มาพบกับรถ Fortuner โฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ กับ TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี ขับเคลื่อน สอง ล้อ ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง หกแสน บาทเลยทีเดียว คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ จะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ ลูกค้าที่มีประวัติเครดิต หรือว่ามีบัตรเครดิตดีนะคะ สามารถยื่นบัตรประชาชนใบเดียวรู้ผลได้ค่ะนะคันนี้นะคะ เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพาไปรับชมรอบๆคัน แล้วก็การันตีสภาพเดิมอีกเช่นเคยค่ะ รถทุกคันที่น้ำหนึ่งนำมารีวิว การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำค่ะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังหากนำรถออกไปและเจอหลักฐานนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืนค่ะ และตอนนี้น้ำหนึ่งก็รีวิวอยู่ที่โกดังสามค่ะนะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะคุณลูกค้าคะมีรถเข้ามาใหม่ให้เลือกเยอะเลยนะคะคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานเผลอๆคันนี้น่าจะเข้ามาวันที่สิบสองเมษาเอ่อสิบสอง สิงหาด้วยนะคะ วันนี้ก็ สิบห้า สิงหาแล้วก็เพิ่งปรับสภาพเสร็จนะคะ แต่ก็ต้องผ่านการ คิว ซี อีกนิดนึง น้ำหนึ่งก็รีบนำมารีวิวนำมาให้คุณลูกค้าได้รับชมรถใหม่ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ รถเข้าใหม่ยังไม่ติดจองมาให้คุณลูกค้าได้รับชมกันค่ะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อน ใครสนใจคันนี้นะคะ จะผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย การันตีสภาพเดิมนะคะ สนใจทักเข้ามาได้ มาเริ่มจากด้านหน้ากันค่ะ คันนี้ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่นะคะ ก็มีไฟ daytime running light นะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ก็จะได้กรอบสีดำแล้วก็ล้อมรอบด้วยโครเมียมอีกทีหนึ่ง กระจังหน้าโครเมียมค่ะ เป็นโฉมเป็น minor change นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ ให้ดูไฟหน้าฝั่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะนะแล้วก็ได้ไฟ Daytime Running Light ไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ คันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะตัว V นะจะมีเป็นสีขาวมุกนะคะ แล้วก็ในส่วนของแม็กค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะคะก็จะได้เป็นด้านหน้าดิสเบรกเป็นแม็กอลลอยสี two-tone ค่ะ แม็กหกรูนะคะ แม็กหกรูในอ่าซีรีส์ยาง number ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นิ้วค่ะ เดี๋ยวดูซุ้มล้อสักนิดนึงค่ะ คุณลูกค้าค่ะ นี่เกียร์ออโต้นะนะคะ ก็ Fortuner อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เครื่อง สองพันสี่ ค่ะนะได้เป็น สองจุดสี่ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำสามารถเข้ามาดูได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะกระจกด้านหน้าได้เป็น Toyota ป้ายภาษีเรามีการต่อให้ถึงปี หกแปด เรียบร้อยแล้วนะคะ มิถุนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กระจกมองข้างนะคะ พับปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะนะคะ หลังคานะคะก็มีแหลกนะมีแหลกบนหลังคาค่ะ ที่เปิดด้านนอกเป็นโครเมียมพร้อมเบ้ากันรอยมาให้เรียบร้อย กระจกเดิมนะคะ เมื่อกี้ให้ดูกระจกบานด้านหน้าไปแล้วเนาะกระจกด้านข้างกระจกเดิมนี่ค่ะ มีสัญญาณการขโมย ด้านหลังบานนี้ก็เป็นกระจกเดิมค่ะ มีตาโตโยต้านะคะนะแล้วก็ด้านหลังนี้ก็ตาโตโยต้ากระจกเดิมนะคะ ที่เปิด นี่ก็มีเบ้ากันรอยให้ค่ะ มีบันไดข้างนะคะ ก็ได้บันไดข้างสีดำนะอ่ะก็อยู่ครบค่ะนะให้ดูโครงสร้างให้ดูสภาพ คันนี้ไมล์อยู่เพียงแค่อยู่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ เป็นรถที่อ่าวิ่งใช้งานนะคะ ก็ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ตกปีละประมาณอ่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน โลนะคะเราเอ่อถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนตกเดือนละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย โล อยู่ประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะ สองจุดสี่ อี ก็จะได้เป็นเบาะอ่าด้านในสีน้ำตาลเข้มนะคะ แผงประตูน้ำตาลเข้มที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม ตรงนี้ก็เป็นอ่าเนี่ยค่ะ สีเทาเมทัลลิกนะคะ นี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถยกหูโทรหาสอบถามได้นี่ค่ะ พวกตัวน็อตต่างๆ ตัวน็อตต่างๆค่ะ อ่ะ มา ดูภายใน ตัวน็อตฝั่งนี้กันบ้าง สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยกหูโทรหาสอบถามได้เลย ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ แผงประตูสีดำตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ ภายในสีน้ำตาลค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เบาะเป็นเบาะหนังถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบค่ะ เราการันตีสภาพเดิมให้ทุกคันนะคะ การันตีหากนำรถออกไปแล้วเจอหลักฐานนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีซื้อคืน ด้านหน้าดิสเบรก ด้านหลังเป็นดรัมเบรกค่ะ นี่นะคะ ก็คือแม็ก สามารถเข้ามาทดลองขับได้นะคะ นี่ค่ะ ให้ดู อ่า ดูช่วงล่างนะคะ อ่า เดี๋ยวพาดูช่วงล่าง อันนี้ให้ดูพวก อ่า พวกคัสซีต่างๆนะคะ คุณลูกค้าขา มาก้มดูด้านหลังกัน ดูด้านหลังกันก่อน ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม สามารถโทรเข้ามาสอบถามในเรื่องของประวัติเครดิตได้นะโทรสอบถามประวัติเครดิตได้คันนี้รับรายได้ สามหมื่น สามหมื่น ขึ้นไปนะคะซื้อคนเดียวได้นะคะ สามหมื่น ขึ้นไปซื้อคนเดียวได้ค่ะ แต่ถ้าน้อยกว่า สามหมื่น อาจจะต้องมีกู้ร่วมนะคะรายได้ไม่พอนะนะคะอ่ะนี่ ท้ายไฟฟ้านะคะคุณลูกค้าขามาดู ด้านในอ่ะแถวที่สามก็มีการพับเบาะไว้นะคะ มีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่ง สภาพรถสวยค่ะคุณลูกค้าขา นี่ค่ะ ให้ดูตัวน็อตสักนิดหนึ่งนะคะ อ่า สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ทักมาหาน้ำหนึ่งได้ รอยเมคอัพต่างๆตัดสินใจได้เลยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือ ไฟท้ายเดิมนะคะสแตนเลสนี่คือเดิมจากโรงงานผลิต มาดูฝั่งนี้ค่ะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานผลิตนะคะ นี่ พวกตัวน็อตต่างๆสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักมาได้เลย ทักมาได้เลยค่ะนี่ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้า แปด สี่ เก้า หก สาม ค่ะนะคะ อ่านี่ก็จะเป็นด้านท้ายไฟฟ้า ด้านข้างนี่ค่ะ มาทดลองขับได้มาดูสภาพรถคันจริงได้ค่ะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะเสารับสัญญาณก็จะได้เป็นแบบ shark fin นะคะนี่ไฟเบรกดวงที่สามค่ะระบบไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนด้านหลังด้านหลังนี้ก็อ่ะก็เป็นกระจกเดิมนะคะ เมื่อกี้ดูกระจกบานหน้าแล้วก็ฝั่งด้านซ้ายแล้วนะเดี๋ยวมาดูกระจกด้านหลังกันกระจกเดิมค่ะโตโยต้านะคะ กระจกเดิมนะคะกระจกเดิมนี่ก็กระจกเดิมคันนี้นะคะในส่วนของเสน่ห์ของคันนี้กระจกเดิมรอบคัน ได้กระจกเดิมรอบคันแล้วก็การขับขี่ขับมือเดียว ขับมือเดียวค่ะนะคะเป็น ลำดับแรกเป็น Toyota Leasing ลำดับที่สองเป็นชื่อคุณผู้ชายนะคะแล้วก็ในเรื่องของการใช้งานในเล่มลำดับที่สามจะเป็นเพชรยนต์แต่ในการใช้งานนะคะจะเป็นพี่จะเป็นคนเดียวนะคะในการใช้งานจะเป็นคนเดียวนะในเล่มแบบไม่ได้แบบต่อกันมานะคะกระเป๋าใส่เอกสารหรือกระเป๋าจิงโจ้ก็มีทั้งสองเบาะเลยค่ะนะคะ นี่ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลก็ตกเฉลี่ยปีละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะถ้าเฉลี่ยเป็นเดือนตกเดือนละประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เป็นวันวันละประมาณห้าสิบโลค่ะคุณลูกค้าค่ะก็ถือว่าระยะทางอ่า เหมาะสมนะคะไม่มากไม่น้อยเกินไปนี่ค่ะ เราปรับสภาพให้นะคุณลูกค้าเข้ามาดูตัวรถได้นะคะจะให้เราตรงไหนเพิ่มเติมเก็บงานตรงไหนเพิ่มเติมเรามีเพิ่มเติมให้ค่ะคุณลูกค้าขาสบายใจได้ใช้รถมือสองใช้ไปได้ยาวๆคันนี้นะคะเรารับประกันตัวเครื่องตัวถังนะคะแล้วก็รับประกันในเรื่องของ warranty มี warranty หลังการขายให้เราไม่หนีไปไหนที่นี่เป็นที่ของเจ้าของเขาเองนะคะและนี่น้ำหนึ่งก็อยู่โกดังสามนะคะนี่ก็เป็นโกดังเก็บรถตอนนี้รถทยอยเข้ามาเยอะเลยนะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเอารถเข้ามา ทยอยเยอะค่ะ สามารถเข้ามาดูได้อยากดู Fortuner เข้ามาดู Fortuner ค่ะ อยากดูรถเก๋งรถกระบะรถตู้ก็สามารถติดตามได้นะ เข้ามาดูตัวรถได้หรือว่าติดตามน้ำหนึ่งได้นะคะที่อ่าเดี๋ยวน้ำหนึ่งบอกด้านหลังคลิปดีกว่า อันนี้นะคะคู่หน้าปรับไฟฟ้า เปลี่ยนอารมณ์เร็ว อ่ะมาดูกันต่อเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ได้เป็นปุ่ม push start กุญแจได้กุญแจสองดอกอ่ะลืมพูดในเรื่องของกุญแจไปเลย ได้กุญแจสองดอกค่ะคันนี้ได้กุญแจสองดอก และเล่มค่ะไม่มีชำรุดสูญหายเล่มอยู่กับเราซื้อสดนะคะ ลูกค้าทำการโอนเงินปุ๊บนะคะ เราต่อเล่มเอ่อมีการไปเดินเรื่องในเรื่องของการโอนรถให้ค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะ แล้วก็ได้เล่มเลยเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะคะอ่ะนี่ คันนี้นะคะก็อ่ะหน้าจอนะจะเป็นแบบว่าสามมิติแล้วนะคะ ก็เป็นสามมิติ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า โลค่ะ พวงมาลัยตรงนี้ก็ตกแต่งด้วยลายไม้นะคะ แล้วก็อ่าฟังก์ชันซ้ายขวาค่ะนะคะ ฝั่งนี้ก็ควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งนี้นะคะก็เป็นควบคุมหน้าจอนะคะ ตรงนี้ก็นี่เป็นอ่าสี เทาเมทัลลิกนะคะ ก็ตกแต่งด้วยสีสีเงิน สีเงิน สีเทาเมทัลลิกอ่าก็ตรงด้านซ้ายด้านขวามีควบคุมเกียร์ที่พวงมาลัยนะคะ ก็คือ Paddle Shift นั่นเองนะคะ หน้าจอเป็นแบบ Touch Screen ค่ะ คุณลูกค้าขา แอร์นะคะ ก็เป็นออโต้แอร์ออโต้หน้าจอเป็นดิจิตอลนี่นะคะ คอนโซลด้านหน้าค่ะ การันตีสภาพเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำดูข้อมูลรถสักนิดนึงคันนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โลนะคะ ลำดับเจ้าของลำดับที่สอง อุบัติเหตุนะคะอ่า ในเรื่องของประสบภัยไม่มีภาระผูกพันของรถยนต์ที่มีอยู่ในวันจำหน่ายไม่มี การันตีสภาพเดิมสุดๆเลยค่ะ นี่กระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสงค่ะ อันนี้ยังห่อหุ้มพลาสติกอยู่เลยนะคะ ก็มีกระจกนะคะ เปิดมาก็มีไฟให้ทั้งสองฝั่งค่ะนะตรงนี้ก็จะเป็น แอล อี ดี นะคะ ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แว่นตา นี่ก็จะมีตรงนี้นะคะ มีไฟด้านหน้า มีไฟตรงกลางนะคะคุณลูกค้าคะรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งการันตีสภาพเดิมถุงลมนิรภัย เจ็ด ใบนะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนเกียร์ตรงนี้ได้เล่นเป็นเกียร์แมนนวลได้นะคะ ปรับโหมด Eco Car Power Mode ค่ะนะคะ มีกล่องนะคะใส่ของนะคะตรงกลาง ตอนนี้เริ่มครึ้มแล้วฝนเริ่มจะตกแล้วนะคะ ฝนเริ่มจะตกแล้วคุณลูกค้าขา ก็ใครที่มองหารถอยู่นะคะ อนุมัติง่ายอนุมัติเร็วค่ะนะคะอยู่ที่เครดิตลูกค้าอย่าเก็บเครดิตไว้ในใจ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยเดี๋ยวน้ำหนึ่งเปิดห้องเครื่องด้านหน้าค่ะ พาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันนะคะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้า แล้วตรงนี้ก็จะเป็นออโต้ค่ะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียม กระจกเดิมรอบคันค่ะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้า มาดูแม็กด้านหน้ากันบ้างค่ะ อันนี้คือแม็กสวยนะนะคะ ก็รอยครูดไม่ไม่ไม่มีเลยนะคะ ไม่แทบจะมีเลย ด้านหน้าดิสเบรกด้านหลังดรัมเบรกนะคะ นี่ค่ะน้ำหนึ่งให้ดูซุ้มล้อด้านหน้า สภาพซุ้มล้อยังเดิมอยู่นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนี่ติดคิ้วกันศาสตร์ให้เรียบร้อยนะ โทรหาน้ำหนึ่งได้ ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง เก้าแปดสี่เก้าหกสาม ค่ะ คันนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาท จากราคาป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดไปถึง หกแสน เลยถือว่าคุ้มสุด เสน่ห์ของรถคันนี้นะคะ ขับมือเดียว กระจกเดิมรอบคันค่ะ คุณลูกค้าขาได้กุญแจสองดอกด้วยนะคะ สนใจทักรายละเอียดเพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำ อันนี้คือรถทุกคัน มาดูในส่วนของตัวน็อตด้านนี้กันค่ะ นี่ค่ะ พวกน็อตต่างๆ นี่ ซีลทางมะพร้าว แผ่นเพจมกอยู่ครบชัดเจน คานด้านหน้าค่ะ นี่ รอยเมคอาร์ตต่างๆ เดิมๆนะคะ ตรงนี้ก็จะต้องมีรอยทุกคัน ถ้าใครดูคลิปน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งจะบอกตรงนี้มีรอยทุกคัน ลูกค้าหลายๆท่านถามเนาะ เพราะตรงนี้กับตรงเนี้ยเนี่ยค่ะ มันเป็นความร้อนเนาะ นี่ค่ะ เขาก็ อ่า ถ้าไม่มีตรงนี้แสดงว่าต้องมีการโดนชนหรือทำมาแน่นอน นี่ค่ะ ตัวปั๊มอยู่ครบนะคะ ด้านข้าง อ่า นี่ก็เป็นไทโคยิโตะเดิมแท้จากโรงงานค่ะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมทักเข้ามาได้เลยนะคะ ศูนย์เก้าหกหนึ่งเก้าแปดสี่เก้าหกสาม ค่ะ นี่แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงก็ไม่ได้แบบตกท้องช้าง สติกเกอร์ข้อควรระวังอยู่ครบชัดเจน รอยเมคอัพต่างๆนะคะ เดิมสวยเลย สามารถเข้ามาทดลองขับได้เข้ามาดูตัวรถได้ค่ะนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง กรุงเทพค่ะ เอาละค่ะ คันนี้เป็น TOYOTA FORTUNER สองจุดสี่ วี เครื่อง สองพันสี่ ตัว V คันนี้เป็นสีขาวมุกขับเคลื่อนสองล้อปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน โล ถือว่าระยะทางเหมาะสมนะคะ คันนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะนะคะ ประหยัดจากป้ายแดงไปถึง หกแสน บาทด้วยกัน ป้ายแดงอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะ คันนี้ขับมือเดียวค่ะนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็ยกหูโทรหาสอบถามได้ คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะนะคะ จัดยอดเต็มได้ค่ะ ยิ่งลูกค้ามีเครดิต มีเครดิต มีบัตรเครดิตนะคะ ผ่อนดีผ่อนตรงบัตรประชาชนใบเดียวก็ทราบผลแล้ว ถ้าเป็นกังวลในเรื่องของเครดิตอย่าเก็บไว้ในใจค่ะ ยกหูโทรหาสอบถามน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย ค่ะ อยู่ประมาณนี้ รับรายได้ สามหมื่นห้าพัน ขึ้นไปซื้อคนเดียวจบค่ะ แต่ถ้ารายได้ไม่ถึงจะต้องมีการกู้ร่วมนะคะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งขอตัวลาไปก่อน จะเจอกันใหม่คลิปหน้า มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ด้วยนะคะ สนใจทักเข้ามาค่ะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ